อัปโหลดงานลง Redbubble นะคะ ในหมวดหมู่ใหม่นะ ที่เกี่ยวกับเพชรนะทุกคนเนี่ยตรงนี้ค่ะ ที่มันมาใหม่นะคะ ทีนี้ก่อนอื่นเลยเพื่อนๆที่ทำการเซฟงานมาเรียบร้อยแล้วนะ ก็ เตรียมไฟล์ไว้เลยนะคะ เราก็จะไปที่เดิมค่ะ add new work นะคะ แล้วก็อัปโหลด งานของเรานะคะ ที่เราเซฟไว้เมื่อกี้ ปึ๊บ เดี๋ยวรออัปโหลดแป๊บหนึ่ง ตรงนี้เดี๋ยวเรากลับมาเขียนนะคะ เดี๋ยวส้มขอ ดูตัวที่เราอัปโหลดก่อน อัปโหลดนะคะ ทีนี้ตัวเนี้ย ส้มจะไม่ขอสอนนะคะ เพราะว่ามันมีคลิปก่อนหน้านี้แล้วเนาะ ก็คือจะสอนเฉพาะตัวอันใหม่นะคะ จริงๆเราสามารถ ทำได้หลายลายนะคะ ทุกคนไม่จำเป็นต้องเป็น ผีเสื้อตัวเดียวนะ อันนี้คือส้มคือจะสอนแบบง่ายๆให้เพื่อนๆสำหรับมือใหม่นะคะ ทีนี้ตรงนี้มันจะไปเขียนว่า new นะคะ ส้มก็จะกด disable นะคะ ให้มันขึ้นมาเป็นสีเขียวเนาะ ส่วนไอ้พวกนี้ไม่เอานะคะ ไม่เอา เพราะว่า ส้มไม่อยากจะ เพราะว่าเราเคยทำแล้วเนาะ เดี๋ยวขอคลิกออกก่อนนะคะ อันนี้คือถ้าเพื่อนๆ จะทำก็ได้นะ ก็คือ จะได้มีตัวเลือกหลายอย่างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเฉพาะนี้กันก่อนเนาะ อันแรกนะคะ Dog Mat ให้เราไปที่ Edit นะคะ เพราะว่าผีเสื้อตัวเดียวเนี่ยมัน เราจะทำให้แล้วแต่เราอะนะ ว่าเราจะทำยังไง ก็คือเราอาจจะมี เราอาจจะมีให้มีแค่ผีเสื้อตัวเดียวก็ได้ อยู่ตรงกลางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่สำหรับส้มเนี่ย เพราะว่ามันมีรูปอย่างเดียวไง ส้มก็จะขอเลือกตรงนี้นะ choose pattern แล้วก็เลือกตรงเนี้ย offset grid มันก็จะเป็น grid ให้เรานะคะ แล้วเราก็ปรับเนี่ย ปรับขยายรูปได้นะคะ เลือกเลยตามใจชอบนะทุกคนเนี่ยมันขยับได้นะคะ เสร็จแล้วให้ set background นะคะ เราสามารถปรับ background ได้นะคะ อย่างเงี้ย เห็นไหม เลื่อน เลื่อน เลื่อนไปเลย ชอบแนวไหนสไตล์ไหน ลองปรับเล่นดูนะคะ สมมติว่าอันนี้ส้มถูกใจแล้วนะ จริงๆรูปตัวนี้สามารถที่จะเปลี่ยนเป็น 4,800 คูณ 3,657 ได้นะคะ พิกเซล แล้วก็มาเลือกตัวนี้นะ เราสามารถใส่ margin ได้ก็คือส้มปกติส้มจะตั้งเป็นค่ามาตรฐานอยู่แล้วเนาะ 20% นะคะ ส้มก็จะไม่เปลี่ยนนะทุกคน ทีนี้พอเราถูกใจเราก็กด apply change นะคะ ต่อไป cat mat นะคะ เราก็จะแบบตอนนี้เป็นของน้องแมวบ้างนะ ของน้องแมวก็อาจจะแบบเนี่ยเลือกเหมือนเดิมนะคะอย่างเงี้ย หรือจะเป็นแบบให้มันเรียงกันอย่างนี้ก็ได้ตรงๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันก็จะแบบ เล็กใหญ่ตามต้องการนะ เดี๋ยวเรามา set background กันนะคะ ตรงนี้ก็ หวานๆอย่างนี้ก็ได้นะคะ เนี่ยทุกคนเลือกได้นะคะ แล้วก็ apply pet blanket นะคะ ทีนี้เหมือนเดิมค่ะ ส้มก็จะทำเป็นแบบ ลายให้มันเล็กๆหน่อยนึง เนี่ยสังเกตตรงนี้นะคะ เวลาเราขยับเห็นไหม แล้วก็เลือกสีค่ะ อันนี้ส้มอาจจะขอเป็นสีแบบ เข้มๆหน่อยนะ ชอบ ประมาณนี้ก็ได้นะคะทุกคน แล้วก็ขยับไปอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ apply change นะคะ แล้วก็อันนี้ เนี่ยค่ะ ผ้าพันคอ นะทุกคน เราอาจจะเอาเป็นแบบเอ้ยผีเสื้อตัวเดียวก็ได้ ตรงนี้ขยับได้นะคะ เนี่ย สังเกตดู แต่ปกติส้มชอบ ลองไหม ลองก็ได้นะคะ อย่างเงี้ย เอ้ยผีเสื้อ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ set background นะคะ เอาสีอะไรดี น้ำเงินก็ได้ น้ำเงินตรงนี้น่ารักดี นี่มันอยู่ตรงกลางนะคะ ปรับตรงนี้ได้ค่ะ ปุ๊บ อย่างเงี้ย โอเค แล้วก็กด apply change นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงเวลาเราเซฟนะคะ ตรงนี้ส้มก็จะเลือกเป็น design and illustration นะคะ แล้วก็ butterfly นี่คือส้มทำมาแล้วเนาะ collection อะ เลือกตรงนี้เป็น no นะคะ แล้วก็เราอยากจะให้ default หน้าแรกของเรานะขึ้นไหม เราก็เลือกเลย ตรงนี้ค่ะ pet banana นะคะ เสร็จแล้วก็กดคลิกตรงนี้ แล้วก็ save work นะคะ อ๋อ <laughs> ลืมตั้งชื่อ butterfly อย่างนี้ก็ได้นะทุกคน ส้มจะใส่คำว่า cute butterfly แล้วก็ copy มาเลยค่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็แท็กก็อาจจะเป็นแบบ butterfly เฉยๆ pink pink butterfly อย่างนี้ก็ได้นะ โอเค ต่อไปก็ ทำการ เซฟนะคะ ปึ๊บ มาแล้วค่ะ รอแป๊บ หลังจากนั้น Redbubble ก็จะทำการเนี่ยค่ะ อัปโหลดรูปแล้ว เนี่ยมันก็จะดูเห็นไหมทุกคน ตรงนี้รู้สึกว่าเดี๋ยวต้อง refresh อีกรอบหนึ่งปึ๊บ บางทีมันไม่ขึ้นเนาะ บางทีอินเทอร์เน็ตเราเอยอะไรเอยอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ สมมติว่าถ้าเราจะดูรูปตรงนี้ค่ะ มันเป็นยังไง ให้เพื่อนๆคลิกตรงนี้นะคะ แล้วก็ดาวน์โหลด image เนี่ยเราสามารถดาวน์โหลดแล้วก็เอาไปใส่ในพวก Instagram ได้ เนี่ยเห็นไหมคะ มันก็จะดูแบบ เอ้ย น้องหมาอะไรเงี้ยค่ะ ส้มก็จะดาวน์โหลดไป เนี่ย ต่อไปเรามาดูอันนี้บ้าง มันใหญ่ไปนะทุกคน เราสามารถกลับไปแก้ไขได้นะคะ เนี่ยมันก็จะเป็นแนวผีเสื้อ แล้วอันนี้ล่ะ เรามาเช็คดูนะคะ ชอบรูปไหนก็เซฟไปค่ะ โอเคค่ะทุกคน สำหรับวันนี้ส้มต้องไปแล้วนะคะ ใครที่ ลองทำลองวาดดูอย่าลืมเอามาอัปโหลดในหมวดหมู่ใหม่ของ Redbubble นะคะ สวัสดีค่ะ